ไม่นี่งงว่าไผ่หลิวก็ดูรักกับสแน็คดีมีนาก็ดูรักกับอุ้มดีแล้วเรือผีมาได้ไง <laughs> มันเรื่องมันเกิดจากตรงไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
หนูยังไม่เข้าใจเลย
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันใช่
จริงเหรอ
และหนูอะไม่แทบจะไม่มี moment อะไรที่แบบเข้าไปใกล้หรือไปทำอะไรบางอย่างอะแทบจะไม่มีเลยนะเว้ยพี่นุชา
เออไม่มีเลยนะแบบพวกหนูอ่ะ เออแต่แบบมัน
จริงเหรอ
จริง
หนูว่ามันน่าจะเกิดจากการที่เหมือนพี่มีนาเป็นด้วยแบบ character ด้วยแบบทรงที่มีนาเหมือนไปอยู่ใกล้ใครก็กลายเป็นแบบผัวเขาไปหมดอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ใช่ไหม
<laughs>
ที่เราก็เท่ซะด้วยไง
ไอเราก็เท่ด้วย
ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย
ว้าว ไม่ก็เหมือนหนูไงแบบพอไปอยู่ใกล้ใครหนูก็กลายเป็นเมียเขาไปหมดเลยอ่ะก็โดนพอไปอยู่ใกล้กันมันก็เลยโดนไงเออหนูว่ามันน่าจะเกิดจากตรงนี้ไง
เออเออเออ แต่เมื่อวานไปออกกองจังหวัดอ่ะน่ารักมากเลยนะสองคู่
ใคร
คู่เนี้ย
อ๋อหนูก็อ๋อสองคู่อะไรมันเป็นสามคน
เออไม่ใช่พูดผิด
สามคน
สองคน
เออ
เหมือนไผ่หลิวแบบเป็นผู้หญิงอยู่คนเดียวอะ
เออ
เออมันหนูเป็นผู้หญิงอยู่คนเดียวแต่ละคนใส่มาแบบสูตรหมดเลยอย่างงงมาก
แต่ก็ตาม character เพราะไผ่หลิวแบบเป็นคนแบบสาวหวานอยู่แล้ว
อืม
เฮ้ยจริงๆอะไม่ใช่หนูไม่ใช่คนหวานขนาดนั้นนะเนี่ยขนาดไปเรียนกับครูก้อยอะครูก้อยก็ยังดูออกเลยว่าหนูไม่ใช่คนหวาน
อืม
จริงเหรอ
จริงเหรอแต่นี่ก็ดูว่าไปหวาน
ใช่หนูไม่ใช่คนหวานนะ แต่แค่หน้าหนูอะ character หนูภายนอกดูเป็นคนหวานเฉยๆแล้วก็เวลาที่เราคุยกับผู้ใหญ่เราแค่แบบเขาเรียกว่ามีกาลเทศะ
อืม
เออเราไม่
อ๋อ
พูดเหมือนกูโดนด่าเลยอะ
แบบห้วนใส่เออแต่ว่า
เอาเลยนะ
เหมือนโดนด่าเลยอะ
เริ่มเลยนะ อืม
เออ
อ่ะอยากรู้ความสัมพันธ์ตอนนี้เป็นไงบ้างเราให้สถานะน้องแน็กกับยังไงเออ
กับน้องเหรอก็เป็น safe zone ค่ะ safe zone
safe zone ว่า
เออเป็น safe zone ไปแล้วใช่
save เอาไว้เลย
safe
ก็เหมือนน้องไงน้องบอกเมื่อวานนี้น้องบอกเมื่อวานนี้เนี่ยพี่ไผ่อยู่ในนี้ปิดประตูไว้แน่นละเปิดไม่ได้ละ
save เอาไว้
ล็อกประตูไว้แน่น
น้องเขารักจริงไง
ไอ้ไหนมันชอบ
เราจะเป็นหลอกน้องปะเนี่ย
ทำน้องเสียอะแล้วตอนเนี้ยมีคนเข้ามาจีบเราบ้างไหม
ถามว่ามีบ้างไหม
คนอื่นๆคนอื่น
ก็ไม่ได้มีเท่าไหร่นะเอาจริงๆ
ๆไม่ได้มีอะไร
เท่าไหร่อะ
ไม่แต่คือหนูอะเป็นคนแบบเวลาใครเข้ามาหนูชอบไม่ได้คิดว่าเขาเข้ามาจีบไง
อืมอืม
เราคิดว่าแบบบางทีมันเข้ามาสามารถเป็นได้มากกว่าจีบบ้างแบบอาจจะเป็นแบบอ่ะเก็บเป็น connection ก็ได้หรือว่าแบบรู้จักกันไว้เป็นพี่เป็นน้องเป็นอะไรก็เป็นไป
อื
เป็นเพื่อนอะไร
อืม
ม
อืม <laughs> พี่นุชา
นี่นะอะไร
พี่มีนามีปะพี่มีนามีปะ
มี
มี
เออ
เยอะไหมเยอะไหม
มันก็มีมาเรื่อยๆนะ
เออใช่ไหมเออ
เราทำให้เราแบบคิดหนักเหมือนกัน
ก็เป็นปกติ
รายการขิงกันปะเนี่ย
เออไร ไม่อันนี้ต้องยอมให้พี่มีนาดีกว่าเรายอมเขาดีกว่า
เออเออเออแต่มีนามันสวยจริง
ว่านี่มันน้องก็มีแต่น้องแบบว่าไม่อยากพูดเข้าใจป้า
เออเราไม่พูดดีกว่า
เออ
โอเค
โอเค วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับใครที่แบบดูแลชอบอะไรอย่างเงี้ยอย่าลืมไปช่วยปั่นแฮชแท็กของเราวันนี้ด้วยในแอปนกสีฟ้านะคะก็คือ
ใช่ขอ 100,000เลยนะ
HelpMeenPlease X ไผ่หลิวนะคะทุกคน
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์
ใช่
ชุดนักเรียนคาสัน
นี่
แล้วก็เอเซฮาคุนะคะ
ฮะ
แบรนด์ชุดชั้นใน แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คืออันนี้เลย
เบลลีนเย
อ่ะก่อนจบรายการไทยหลิวต้องทำท่าเหมือนพี่
้ขอบคุณนะคะ ฮะมันมีท่าด้วยเหรอ
มีท่าพูดแบบ help me please
ไม่เคยรู้เรื่องเลย
เออ
ต้องทำท่านี้ก่อนอ่ะ
ไหนท่าไหน
เจ้าของรายการคิดเองนะ
มา อ่ะเดี๋ยวพี่
จริงเหรอ
ทำให้ดูก่อนรอบหนึ่ง
เออ
help me please
คิดเองจริงเหรอ
ใช่ <laughs> มันดูแบวใช่ปะพี่คิดเองอย่างงี้
เออ
help me please
Help me โอเค
เย
อ่ะรอบ้อ่ะทำแล้วเหรอเอออีกรอบนึงมา
อีกรอบหนึ่งไหม เมื่อกี้ซ้อมเมื่อกี้ซ้อม
มาโอเค
หนึ่งสองสาม
จริงจังละ
help me
Help me please
บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนวันนี้นะคะที่มาดูนะบ๊ายบาย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ